สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนการฝึกทำสมาธิ ปลดล็อกความรัก ปรับความสัมพันธ์ใน 10 นาที หากคุณเคยรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณกับหัวหน้างานมันตึงเครียด หรือแม้แต่ไม่เข้าใจกัน วันนี้เรามีวิธีง่ายๆ ที่จะช่วยให้คุณปรับปรุงความสัมพันธ์ในเวลาเพียง 10 นาที พร้อมแล้วมาลงมือทำกันค่ะ หาที่นั่งที่สะดวกสบาย ปิดตา และหายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ สัมผัสความรู้สึกของร่างกายคุณ ขับไล่ความเครียดและความวิตกกังวลออกไปค่ะ หายใจเข้าลึกๆ ผ่านจมูก โดยให้ท้องขยายออก หายใจออกช้าๆ ผ่านปาก โดยให้ร่างกายผ่อนคลาย ครั้งที่สองนะคะ หายใจเข้าลึกๆ ผ่านจมูก โดยให้ท้องขยายออก หายใจออกช้าๆ ผ่านปาก โดยให้ร่างกายผ่อนคลาย ครั้งที่สามค่ะ หายใจเข้าลึกๆ ผ่านจมูก โดยให้ท้องขยายออก หายใจออกช้าๆ ผ่านปาก โดยให้ร่างกายผ่อนคลาย ให้คุณลองจินตนาการถึงสถานการณ์ที่คุณต้องการปรับความเข้าใจกับหัวหน้าของคุณค่ะ ให้ลองนึกภาพว่า คุณและหัวหน้ากำลังนั่งอยู่ในห้องทำงานที่เงียบสงบ บรรยากาศที่เป็นกันเอง มีแสงสว่างที่อบอุ่นเข้ามาในห้อง ให้คุณเห็นภาพว่า คุณกำลังนั่งอยู่ตรงข้ามกับหัวหน้า หัวหน้ากำลังยิ้มและดูเป็นมิตร คุณเริ่มพูดคุยเกี่ยวกับงานที่ทำและแบ่งปันความคิดของคุณอย่างตรงไปตรงมา ให้คุณรู้สึกถึงความเข้าใจและความเคารพที่มีต่อกัน คุณพูดออกมาว่า ฉันรู้สึกเคารพและชื่นชมแนวทางการทำงานของคุณ และเปิดใจรับฟังข้อเสนอแนะค่ะ คราวนี้ ให้คุณรู้สึกถึงความผ่อนคลาย โล่งใจ มั่นใจ และพลังที่เกิดขึ้นในตัวคุณ การนั่งพูดคุยกันอย่างเป็นมิตร ยิ้มให้กันและกัน และให้คุณมองตากันด้วยความเข้าใจ ให้คุณจินตนาการหัวหน้าพูดว่า ผมเห็นความพยายามและความคิดสร้างสรรค์ของคุณในงานนี้นะ และผมก็ยินดีที่จะสนับสนุนคุณในทุกวิถีทางที่ทำให้เราทำงานร่วมกันได้ดีขึ้น ให้เวลาสักครู่ในการสัมผัสถึงความรู้สึกนี้ค่ะ ความปิติยินดี ความสุขเกิดขึ้นท่วมท้นในใจของคุณ ให้คุณกล่าวคำขอบคุณหัวหน้า ในจินตนาการนี้ค่ะ ที่เปิดใจและสนับสนุนคุณ และให้คุณรู้สึกถึงความขอบคุณนั้นให้เต็มที่ เอาละค่ะ กลับสู่ปัจจุบันค่ะ ตอนนี้ให้คุณเริ่มหายใจเข้าลึกๆอีกครั้ง แล้วค่อยๆเปิดตาค่ะ ต่อไปนะคะ ให้คงความรู้สึกดีๆ เกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวันของคุณค่ะ ให้ฝึกทำซ้ำแล้วซ้ำอีกทำบ่อยๆนะคะ เพื่อให้ความต้องการของคุณเป็นจริงเร็วขึ้น แต่ที่เน้นมากที่สุดก็คือว่า ให้คงความรู้สึกดีๆ เกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวันของคุณ ขอบคุณค่ะ